สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ครับเอาบ้านมาฝากนี่คือบ้านทรง จั่วนะฮะจั่วแบบประยุกต์ซ้อนหลังคาหน้ามา หน้ากว้างก็5เมตร50นะ ประมาณ5เมตร50ลึกก็ประมาณ5เมตร50นะฮะที่เห็นนะฮะก็ลักษณะก็คือ หนึ่งระเบียงนะฮะระเบียงหน้าเต็มเลยครับ ประมาณ5เมตร50ลึกก็ประมาณ2เมตร นะ2เมตร เฉพาะระเบียงนะครับ เสาหน้า6นี่ให้ดูวิธีการทำครับหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนใหญ่แล้วก็หนึ่งมีห้องครัวอยู่เล็กๆแล้วก็ที่เหลือครับน่าจะเป็นห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง เนี่ยให้ดู เนี่ยนี่ลักษณะการทำบ้านของเขา นี่เสาหน้า6โครงสร้างเขามีไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่ไม้มะค่า อันนี้หลวงกิจ Channel มาฝากนะฮะแอบส่องให้เป็นทางเลือกนะครับดูวิธีการทำงานของเขา หลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ นี่ฮะท่านผู้ชม ลักษณะการทำ คนไหนสนใจก็ โทรตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับอันนี้ให้ดูโครงสร้างครับอยู่ที่อำเภอบางซ้ายครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นี่ นะหนึ่งระเบียงครับหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวเล็กนะฮะ ไม่ทราบว่าเขาทำห้องครัวไหม ก็ขนาด2 เมตรคูณ2 เมตร50อ่ะนะ ไม่รู้ว่าทำห้องครัวไหม เอาเก็บของก็ได้ <laughs> เอาไหมครับมีห้องน้ำด้วยครับหนึ่งห้องน้ำครับหนึ่งห้องหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำครับ นะ ก็หลังไม่ใหญ่ครับขนาด5 เมตรนะฮะ5 เมตร50คูณ6 เมตรประมาณนั้นนะครับ กดติดตามด้วยครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ